ภูเก็ตเป็นเกาะจึงมีโอกาสที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาทางน้ำเพราะฉะนั้นการที่มีท่าเรือน้ำลึกรองรับ cruise เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
โซนนิ่งที่ดีคือว่า เมื่อเรามีโซนตรงนี้ให้คุณมาจอดเรือคุณก็จอดตรงนี้
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วคุณก็ไปเที่ยว
หลายประเทศต้องการจะเป็น home port เพราะเนื่องจากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถเป็น home port ได้ นั่นคือรายได้ในมิติของเม็ดเงินที่เข้ามามากมาย
ทำไมภูเก็ตต้องมี Cruise Terminal ด้วยครับ มันจะส่งผลดีต่อด้านไหนบ้างกับคนภูเก็ต
อ๋อประเด็นด้านเศรษฐกิจก็คือว่า เรือเนี่ยเนื่องเนื่องจากเราไม่มี cruise terminal
ครับ
ฉะนั้น มันยังเป็นแค่ transit port
อืม
มันยังไม่ได้เป็น home port
อืม
คือมาเนี่ยมาจอดแค่ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงฉะนั้นนักท่องเที่ยวก็มาได้เพียงแค่
ครับ
day trip
ครับ
ฉะนั้นในลักษณะนี้เราได้รายได้น้อยมาก
หลายประเทศต้องการจะเป็น home port เพราะเนื่องจากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถเป็น home port ได้ นั่นคือรายได้ในมิติของเม็ดเงินที่เข้ามามากมาย เกี่ยวข้องกับโรงแรม เพราะบางคนเขาจะมาพักก่อนสัก สามสี่ วัน ห้า วันก่อนจะลงเรือ มันมีเรื่องของการขนส่งการคมนาคมจากสนามบินไปโรงแรมจากโรงแรมมาท่าเรือ หรือเขาไปเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวก่อนที่จะเดินทางลงเรือสำราญ
ส่วนประเด็นในแง่ของสิ่งแวดล้อมก็คือว่าทุกวันนี้การที่ cruise เนี่ยไปจอดที่อ่าวป่าตองมันมีความเสี่ยงหลายๆอย่าง
อืม
กับเรื่องสิ่งแวดล้อมก็คือเรื่องคราบน้ำมัน
อืม อ๋อ
เรื่องขยะการจราจรขนส่งถามว่าถ้าเกิดน้ำมันรั่วขึ้นมาด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่คาดฝันเนี่ย มันเสียหายทั้งทั้งหาดป่าตองเลยอันนี้มันอันตราย
อืม
พอเรือเข้ามาเนี่ยต้องไปจอดลอยอยู่ ทอดสมออยู่แถวบริเวณป่าตองในช่วงหน้า high season และที่เหลือต้องใช้เรือขนาดเล็กขน แต่ลองจินตนาการว่าในการขนคนทีละ สามพัน คน ไม่รวมลูกเรืออีกนะคะ มันเป็นความวุ่นวาย ไม่มี terminal มาเสร็จปุ๊บที่จอดรถก็ไม่มี มันจะมีข้อจำกัดเยอะแยะไปหมดเลย
โซนนิ่งที่ดีคือว่า เมื่อเรามีโซนตรงนี้ให้คุณมาจอดเรือคุณก็จอดตรงนี้
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วคุณก็ไปเที่ยว
ถ้าเราดูถึงหลายประเทศที่เขามีสาธารณูปโภคในการรับคนเข้าทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ สามอันเนี้ยเป็นองค์ประกอบสำคัญในการจะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาสะดวก วันนี้เราให้ความสนใจกับสนามบินเป็นหลักแต่อีกอันหนึ่งซึ่งภูเก็ตเพราะเป็นเกาะ จึงมีโอกาสที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาทางน้ำ และพอทางน้ำมันก็เริ่มตั้งแต่ยอชลำเล็กๆไปถึงเมกะยอชไปจนถึง cruise หรือ mega cruise เพราะฉะนั้นการที่มีท่าเรือน้ำลึกรองรับ cruise เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วครับ นี่เราพูดถึง cruise ที่มีขนาดใหญ่ สองร้อย ห้องนอน สี่ร้อย ห้องนอนหรือ mega cruise เนี่ยสิ่งที่ต้องคิดต่อคือมันไม่จบที่ท่าเรือ คุณต้องไปคิดต่อว่าจากท่าเรือแล้วจะเดินทางเข้าเมืองเนี่ยจะทำยังไง เพราะไม่อย่างนั้นนะคุณต้องอาศัยรถบัส สี่ห้าสิบ คัน ก็จะเกิดการรถติด อยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นหนึ่งเห็นด้วยนะครับที่จะมีเรื่องของ Cruise Terminal เกิดขึ้น แต่อย่าจบที่ Cruise Terminal มันต้องต่อเรื่องโลจิสติก on land ด้วย
มีการศึกษาแล้ว
อืม
ถึงความเป็นไปได้และความเหมาะสมทุกอย่างมันพร้อมอ่ะแต่ว่าที่เราแปลกใจคือไม่มีโครงการนี้บรรจุอยู่ในแผนพัฒนา
ครับ
ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเราสูญเสียโอกาสพอมันเป็นภาครัฐส่วนกลางเนี่ยการขับเคลื่อนมันใช้เวลา
เนี่ยมันเป็นข้อจำกัดอันหนึ่งของการพัฒนาในจังหวัดต่างๆซึ่งรวมถึงจังหวัดภูเก็ตด้วย